สวัสดีครับเพื่อนๆวิ่งไหนกันปั่นไหนดีผมปอนะครับที่มีโอกาสทดลองเจ้า adidas adizero Pro แล้วเนี่ยก็จะมาขอสรุปข้อโดนใจแล้วก็ข้อที่ควรพิจารณาสำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจคู่นี้อยู่นะครับ 4 ข้อโดนใจครับ ข้อที่ 1 ถ้าคุณเป็นสาย racing ที่ชอบความดิบเวลาวิ่ง ชอบรับแรงกระแทกจากพื้นนะครับแล้วก็ชอบความเบาคู่นี้เนี่ยตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ 2 ครับน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้ไม่ถึง 200 กรัมนะครับเพราะนั้นมันเบามากครับรวมไปถึงการระบายอากาศของเจ้าตัว upper นะครับ upper เนี่ยมันโปร่งเพราะนั้นมันสามารถระบายอากาศได้ดี เวลาที่คุณใส่มันก็จะไม่ค่อยอึดอัดมาก แต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ คู่นี้เนี่ยมันเป็นทรงเพรียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่หน้าเท้ากว้าง คุณอาจจะต้องเผื่อไซส์ขึ้นมาหน่อย สักประมาณครึ่งไซส์ ผมใส่ 10 US 9.5 UK แต่คู่นี้เนี่ยพอใส่เบอร์เดิมไซส์เดิม มีปัญหาครับ มันรู้สึกแน่นกว่าเดิม นะน่าแปลก เพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆที่จะไปซื้อคู่นี้เผื่อไซส์ไปด้วยนะครับ แนะนำเลยที่3ครับดีไซน์ ตอนนี้ทุกแบรนด์นะผมว่าเขาให้ความสำคัญกับการดีไซน์มาก เพื่อที่รองเท้าวิ่งคู่หนึ่งเนี่ยคุณจะสามารถนำไปใส่ในทุกๆโอกาสได้ ไม่ว่าคุณจะใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยว มันสามารถ mix and match กับเสื้อผ้าของคุณ ดีไซน์จึงเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อรองเท้าเนอะถูกไหมข้อสุดท้ายครับ ถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Adios คู่นี้คือ Racing Shoe ในฝันที่คุณต้องมีเลยนะฮะ มีจุดโดนใจไปแล้วก็มีข้อที่ต้องพิจารณากันหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจคู่นี้ ผมขอฝาก 3 ข้อลองเก็บไว้คิดดูก่อนจะซื้อมัน 1 คือรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้า Racing เป็นตัวท็อป มีคาร์บอนอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นราคาสูงครับ 6,800 บาทคือค่าตัวของ adizero Pro นะครับ และตอนนี้หายากมาก คุณอาจจะได้ราคา resale ที่สูงกว่า 6,800 บาท แต่ก็ไม่แน่เสมอไป เพราะว่าผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่ซื้อมาแล้วไม่ชอบ เพราะ 2 ครับ โฟม Boost ของ adizero Pro มันไม่ได้นุ่มอย่างที่คิด หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยกับรองเท้าที่ใส่ carbon plate ของแบรนด์อื่นๆ ซึ่งมันจะมีความนุ่มและความเด้ง แต่คู่นี้ไม่ เพราะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะผิดหวัง ซึ่งนำไปสู่การขายต่อในราคาที่ไม่สูงเกินไป และ 3 ครับสำหรับเพื่อนๆที่หน้าเท้ากว้าง หน้าเท้าใหญ่เป็นคนเท้าบาน คู่นี้อาจจะใส่ลำบากนะครับ เพราะว่ามันเป็นทรงเพรียว ถ้าเกิดเพื่อนอยากใส่จริงๆ แนะนำให้ลองและเผื่อไซส์ไปอีกครึ่งไซส์ด้วยครับ นี่ก็เป็นข้อที่โดนใจเรา แล้วก็ข้อที่อยากฝากให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าอยากจะซื้อ adidas adizero Pro คู่นี้ เพื่อนๆ คนไหนที่ใส่คู่นี้แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง เล่าสู่กันฟังนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปของเราหน่อย ไปให้ไกลยิ่งกว่าเดิม Break your limit ผมปอจากวิ่งไหนกันปั่นไหนดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ